เมนูลาบเป็ดน้องเอ้ยสูตรดั้งเดิม
ในวัดนี่ก็จังแม่นเกือบ
สูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิม
ลูกสาบานในวัดวัดเกือบ
ในการรวดเลย
แกนกูไล่บ่ล่ะ
เขียนอยู่หลายเลย
นี่เย้โอ้ยลาบเป็ดพี่น้องเอ้ยอย่าสั่นมือมืออย่าสั่น
บ่มีบ่มันกินใบไม้ยะพัน
อ่ะโอเคไปอย่าสั่น
อ่ะไป
เออไว้ก่อนมันเดือดก่อนไปลูกพี่
โอ้นี่ไตมันนี่
เออก็พาแล้ว
ไตในหัวใจมันตอนนั้น
หัวใจ
อืม
พาแล้วอันซอยอันนั้นเลย
มึงมีหัวใจอยู่บ่
นี่นี่หัวใจบ่มีเอากิน
ฮะ บ่มีก็กิน
บ่มีหัวใจเฮาบ่มีหัวใจ
เออเออบ่มีหัวใจมันก็กินเถอะ
เออ
อืม
มีใจบ่
อ่ามีใจบ่
มีใจอยู่แต่ว่าบ่มีหัวหัวใจ มีใจแต่ไม่มีหัวใจ
อืม
เจาะใส่ให้เบิดเลย
อ่า
นะห้อยเบิดอือดัก
อันนี้ดากบ่นี่
ดากมัน
ฮ้อนมาเลย
เอาใส่เลยดากมัน
เจาะนี่ซอยนี่มื้อนี้กูเฮ็ดไว้นี่ ใส่เบิดเลย
อ่า
ใส่จังเลยเดี๋ยววะ
แน่ของแท้ครับสูตรนี่ใส่ปลาแดงไป เอามาใส่เถิน
นี่ดิปลาแดกใส่เลย
เออ นั่นแหละนั่นไหม
ให้เผาดิให้มันแห้งคือดิ
โอ้ยมันแห้ง
อืม
โอ้เรียบร้อยเลยบัดนี้
ไปไปใส่ปลาแดกกับข้าวตัวมันใส่มันแห้งมันหอมมันซื้อ
อ๋อ หรือว่าข้าวเดียวเบิดบ่
บัว
มันแห้งมาท่านอืม
น้ำปลาแดกนี่น้ำปลาร้าไปคือก็คือทานทานเตาแก๊สนี่เผลอว่าอะไรเด้
ไปโอ้มันเฮืองอยู่นี่
มันบกว่าค่าเดือดเด้
สูตรเคล็ดลับเนี่ยครับสูตรเคล็ดลับเขาเป็นสูตรเคล็ดลับ
เขาอาจจะรู้จักกะอันเขาบ่มีเงินเราเบิดมันสิเออ
มามานี่โอ้ย บอกให้ทายก็ยังอั่นไปกระดกไปในอยู่บัดนี้โอ้ปลาแดกเด่นใต้ละบัดนี้
เอาหนังลงก่อนดิ
อ่ะ หนังลงครับ ครับครับเนี่ยวันนี้ล้วนให้มันเข้ากันครับกับปลาแดกที่ปลาแดกอันนี้ไว้นี่ครับ
อันนี้
โอ้ยหัว เกือบไม่ได้กิน เกือบไม่ได้กิน โอ้ตาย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 พี่น้องเกือบไม่ได้กิน เอาใส่ฮอตโคกแบบนี้เป็ดตัวนี้สามโลสามโลครึ่งนี่แหละโอ้นี่ครับสินัวบ่นัวครับถ้าเบิ่งเอามัน อันนี้ก่อนนี่มึงครับ สูตรแซ่บสูตรตะบัดครับสิบปีวันนี้อ่านัวบ่แซ่บบ่นะก็บ่รู้คือกันต้อง อันนี้ให้ได้ขาลองเบิ่งครับอะได้ขา
มันฮ้อน
หอมมันก็เป่าตัวมันก็ปึกแท้เอออ่า
ซื้ออยู่หันมาเฮ็ดกินบ่สักออมใส่ออมใส่เป็ด
วานมาหอนมั้ง
เอียง
ซื้อ
นะครับ
เสื่อยเหมือนวางเทียงวางแรงน่ะ
แกงเนี่ยแกะไก่ตัว
เป็นตะมันเฮ็ดเด้แกงใส่เป็ดก็แซ่บเด้
เป็ดมาใส่
ผัดใส่ผักไทย
เค็ม
สนุก
ฮะ
เป็ดมาใส่
อิหยังอยู่นี่
ต้มส้ม
เค็ม
ตบแล้วบ่
อะไรเงี้ยเค็ม
แกงแกงยังต้องคนอย่างเข้มบ่
อิหยัง อิหยังอิด
เดี๋ยวนั้นเป็นตะมันก็ได้ซื้อ
อิหยัง
ปลากินได้บ่
ที่ไม่ใช่ดีอะ
เอามาสั่นนะ
คือลงกล้องเลยไหม
พี่เอา
ใส่
อี
มาวันนี้ปรุงครับลาบเป็ดละบัดนี้
ไปกันปะ
เอาใส่พริก
ใส่พริกไป
เจ้าแลนไปเอาแป๊บเดียวโอ้ค่อยๆใส่ถุงไว้หั่น
วันนี้ได้เสียงรถเขา
ข้าวคั่วย้อนนะใส่
ปล่อยตั้งแต่สิบโล
เฮ็ดกินจังไหนยาย
ใส่ครับตอนพี่เฮาดิ
เย็นแล้วแบบเย็นแล้ว
เอามาไหม
ย่างเลยผมจะ
คือว่าพาบักหมูกินพาแม่
จับกล้องแล้ว จากแล้วผมว่าน่าจะไปข้าวนี่
เฮ็ดกิน
อันอันนี้ไม่
ครับ
ไม่แม่มันหอม
แมน
นี่
แต่เอาไปปลูก
แล้วเฮ็ดเลยเขาเดียวแล้วคนคนคนเดียวแล้วก็เปลี่ยนแล้ว
อืมทุกวัน
โอ้ยจะเป็นน้ำไม่หยังโอ้ยจะนี่ล่ะ
ใส่ข้าวคั่วที่ที่หลัง
อันนี้เดี๋ยวอ้วน
โอ้ขวาไม่เละบุกพริกนี่
เดี๋ยวจะเป็นขยันขันแข็งบัด
บ่เหลือตัวนี่เฮาก็จะทุ่มกว่าหนึงกินได้
หวายฝ่ากับเมื่อรถ
เนี่ย
ถ้าแม่นสิเดือกใส่
เห็นนกเป็ดอิดอันทอดไปสองร้อย
อยู่ไหน
ใส่
มันบินมาไหมมันลง
อืม
พริกใส่อีกครับ
อยู่ไป
คือว่าใส่คือว่าใส่
โอ้ย
<coughs> โอ้ย ตาย
ใส่ด่างนกหอกมาด่างนี้มันบอกเขาเจ้าว่าเขาเจ้าไป
อืม
บ่แล้วคือว่า
ถึงตัดบ้านเขาเจ้า
ลาบเป็ดนะครับนี่
ใส่รอบ ใส่รอบไหม
ปลาวะ
รอบเป็นกงไหมต้องให้มันโคขึ้นจากน้ำไหม
แล้วรอบ
มา เอาเทือนเป็นไงวันนั้นปรุงอยู่
อืมแซ่บเนอะ
แซ่บแล้ว
แซ่บ
อืมน่าใส่ข้าวขวดวะนี่
บ่
แล้วเพิ่งใส่แล้วน่ะมึงในควรตรวจอยู่แล้วนี่เกิดนี่
มันเย็นได้
แมน
ข้าวคั่วขาดข้าวคั่ว
กูทาซ่อนอยู่ดิกูทาซี่เมื่อเมื่อนแหม
ขาดบ่ได้ข้าวคั่วใส่ว่าใส่มันทันเย็น
เดี๋ยวเด้อโทษเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหน้าทั่วซีมน้องกันนนซีมหมดอันนี้นะไม่ต้องตักออกหรอก
แต่ไม่ข้าวคั่วอยู่หอม
อืมอืมใส่ทิ่มก็ได้
อ้ำกรอกใส่บ่เนี่ย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
บ่บ่
อืมครับอืมได้ไปร้อยเลย
เอาเรียกเดี๋ยวใส่ข้าวคั่วเลย
เดี๋ยวอันนี้มึงไป
เอออันนี้บ่ได้ใส่ใส่อันก็เรียกนี่ให้มันซิมอืม
เดี๋ยวดู
ไปไปนั่งโต๊ะเขาเอามากอกบ่ให้เอากอกเอาไม้อยู่
อืมเห็นบ่ เลือด เอามา
นี่ครับร้อยเลือดพี่น้อง
ประกอบ
เอายัง
มันจำมาหุ้งว่ะบ่
พอแล้ว
รับเลือดนะรับเลือด
เดี๋ยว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 อ่า
อืม
สวยพี่น้องเอ้ย
เอา เอาอันมาแหน่ให้
ว่าไง
มังวะละ
นี่ดูลาบเลือดครับ นี่เป็นไงแล้วพวกมาละไหมเพื่อนเนี่ย
เอาอีหยัง
มาละ มาละ
เอามาละนายยืนมาละหน่อยเอาแต่สามอันพอแล้ว
อืม
อืมพูดอะหมักมาแล้วไปไปอืมนี่กำลังแล้วแล้วนี่
หลายเป็นเจ้ไหมมันบ่ดีคือ
พอแล้วเขาจะใส่ไรนะ
ครับนำก็พักกิน
ฮะแถวบ่เขาไปกินน้ำเฮาเด้
อืมอืม
หิวแล้วไปเอาที่เขากันนะ
อืมเหลือไหลอยู่
เดี๋ยวปรุงที่เดียวเมี่ยนอันนี้เลยแบบนี้
อืม
จบ
อืม
เอาพี่คนสวยเอาพี่ไหม
เอา ลุย
เดี๋ยวแกนหิวข้าวแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อืมเป็นไง
ยอด
บ่ได้ว่า
อืม
เลยพี่หลาขึ้นหลาบูดลูกมันเฮ้ยหลาเป็นยัง
นี่มีพริก เขาเอิ้นพริก
พริกเผาเออ
พริกเผาที่นี่โอ้
ว่าหั่นบ่ พริกทอด
อันพริกทอดเออพริกทอดพี่น้อง
อันนี้สิห่อไว้หรือเปล่า
อืมเอาเมื่อบ่เออแล้วแต่เด้อเดี๋ยวเมื่อแล้ว
บ่ละก็ห่อไว้ให้กินนี่ล่ะบ่ห่อไว้มัน มันสิเหี่ยแล้วบัดนี้พอแล้ว
พอแล้วนี่พี่น้องโอ้เป็นญาติเว้ยมา
ลาบเปียก
เพื่อพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเด้อลาบแบบสูตรโบราณไม่นบ่นะ
แม่น
แบบสูตรโบราณครับลาบแบบสูตรโบราณ
แม่น แต่บ่ใส่บ่ทันบ่ร้านบ่ร้านบ่บ่ได้ใส่ผงผงชูรส
แซ่บเลย
แซ่บเลย
อันนี้ใส่ระบบของส่วน
อือ
ฮะ
บ่ได้บายของช่องผงชูรสเลยพระเยซูบ่ได้บายเลย
เอา บ่โอ้ยบ่ไปอีกแล้วเว้ย
มึงมึงเห็นกูบายพระเยซูอย่างเดียวเลย
เอามาให้เพิ่นแม่นี้
กูลืมแล้ว
พากันแซ่บเลย
แซ่บ อื้อ
โอ้ยมั่วอีบ่ะ
ลองมึง ลองมึงอีแซ่บอีบ่ทันใส่อี
โอ้เอาลองเบิ่ง
อีดว่าบ่ต้องใส่หยังแม่นไหมกูก็เลยบ่บายหยังเลยแซ่บอยู่บ่แซ่บบ่ต้องใส่ดอกผงชูรสบ่แนวดีดอก
อืมและ
เด็ดบ่
เมนูลาบเป็ดน้องเอ้ยสูตรดั้งเดิม
แม่รักมันจะเป็นมันเปลี่ยน
สูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิม
ลูกสาวหลานแม่วัดวัดเขียน
การรวดนี่
แกนก็ไล่เบิดอะ
เขียนอยู่หลายหลง
นี่เย่โอ้ยลาบเป็ดพี่น้องเอ้ยอย่าสั่นมือมืออย่าสั่น
บ่มีบ่มันกินใบไม้อย่าฟัง
โอเคไปอย่าสั่น
อ่ะไป
เออไว้ก่อนมันเดือดก่อนไปลูกพี่
โอ้นี่ใจวะเนี่ย
เออก็พาแล้ว
ไตในหัวใจมันตอนนั้น
หัวใจ
อืม
พาแล้วอันค่อย
มึงมีหัวใจอยู่บ่
อันนั้นเลย มีมีหัวใจบ่มีเอากิน
ฮะ บ่มีก็กิน
บ่มีหัวใจเฮาบ่มีหัวใจ
เออว่าบ่มีหัวใจมันก็กินเถอะ
เออ
อืม
มีใจบ่
เออมีใจบ่
มีใจอยู่แต่ว่าบ่มีหัวหัวใจ มีใจแต่ไม่มีหัวใจ
อืม
เจาะใส่ให้เบิดเลย
อ่า
นะห้อยเบิดอือดัก
อันนี้ดากวะนี่
ดากมัน
ฮ้อนมาเลย
เอาใส่เลยดากมัน
เจาะนี่ซอยนี่มื้อนี้กูเฮ็ดไว้นี่ ใส่เบิดเลย
อ่า
ใส่จังเลยเดี๋ยวที่